สวัสดีค่ะ สวัสดียามสายนะคะ กินข้าวอิ่มแล้วนะคะ ก็กินยาเรียบร้อยนะคะ ก็มาเอาสองแม่ลูกนะคะ ออกไปกินหญ้านะคะ แต่ว่ากล้วยแม่ดาก็คงจะเอาไว้ตอนเย็นนะคะ เอาไว้ตอนเย็นเนาะให้เขากิน เอาใส่ผสมกับลำอ่อนนะคะ ผสมกับลำอ่อนให้เขากิน แต่ก็จะเอาให้เขากินสองลูกก่อนออกไปอุ้ยกินฟางหมดเลยนะคะจีนี่ ฟางที่แม่ดาเอาใส่ไว้ให้เต็มรางนะกินหมดเลยนะเนี่ยเอาคนละสองลูกนะ อันนี้เอาไว้ตอนเย็นนะ ไว้ใส่ลำอ่อนตอนเย็นนะจ๊ะนี่แม่ก็อย่ากินเร็วมากสิบุญรอดไม่ทันเลยเห็นไหมเนี่ยมาบุญรอดไม่ทันเลยเคี้ยวไม่ทันเลยบุญรอดเนี่ยแม่กินหมดเลยบำรุงบำรุงบำรุงหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว บุญรอดนะกินลำในกระสอบนะบุญรอดเขากินเป็นเด้อเขากินลำในกระสอบแล้วเขาก็จะอ้วนนะส่วนฟางก็แม่ดาก็แกะไว้ให้นะเขาก็กินไปได้เวลาออกไปกินหญ้านะคะ ส่วนไฟนะคะ เนี่ย ก็หมดทุกวันนะคะ ทั้งคืนเนาะคือมันจะควันทั้งคืนนะคะ หมดเลยนะคะ แล้วก็ไฟก็ไม่แรงนะคะ ไฟก็ไม่แรง แล้วเราก็ยังเอาไปทำปุ๋ยได้ด้วยนะคะ ไว้สำหรับปลูกผักนะปลูกหอมปลูกกระเทียม หรือว่าปลูกผักหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วไปไปรีไซเคิลใหม่ ไปกินหญ้าไปไปเดี๋ยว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 ค่ะอยู่น้ำอยู่น้ำวิ่งใส่น้ำเพราะว่าเขากินฟางเดี๋ยวตอนกลางคืนน่ะโอ่งดีกว่า แม่กินจะหมดครึ่งโอ่งแล้วเนี่ยสงสัยมันกินลำอ่อนด้วยมันก็เลยหิวไงโอ้กินจะหมดโอ่งหนึ่งแล้วให้ลูกกินด้วย ลูกบอกเมื่อไหร่แม่จะอิ่มเนี่ยจะทุบโอ่งแล้วเนี่ยอันนี้กินบุญรอดกินแม่อ้าวกินทำไม มาทางนี้ กินแม่บุญรอดกินแม่น้ำมัดไว้กินหญ้าตรงนี้นะคะ แล้วก็มันมีฟางด้วยนะคะนี่ ฟาง แล้วก็มีร่มไม้ด้วยนะคะ มันแดดร้อนมันก็เข้าร่มเนาะ มันก็และเล็มกินไป
มันจะดีไหม
ไปค่ะ ช่วยกันขนหญ้าขัดมอน
กลัวจะเจอของแปลกปลอม
ด้านนู้นล่ะ มีไหม มันจะม่วงหรือแดงเราเยอะนะ
นี่ชมพู
ชมพูที่ไหน
ชมพูนี่แดงอยู่นี่ อันนี้ส้มเนี่ย
ชมพูบ่อนี้มันส้ม
อันนี้ส้ม
นี่ส้ม
ส้มส้มส้ม
ยุงมาสีม่วงอ่ะ
สีม่วงเยอะแล้วนะ
คุณจะเอาสีชมพูมา
สีม่วงเยอะแล้วนะ
เอาไปอีกอ่ะไอ้วัดเลยอ่ะ เอาสีชมพูเอาสีชมพู ระวังทิ่มตา
สีฟ้าที่เหยียบประมาณ
เออสีฟ้าก็น้อย
ใช่มัดไม่สวยเลย
อยากจะกลับบ้านใช่ไหม
แล้วพรมน่ะมันต้องพี่ขึ้นแล้วพี่เอามาทางนี้เลยนะย่าขัดหมอนเดี๋ยวเราจะมาขนพรมนะ สีฟ้า
ต้องโดนฟ้า
สีนี้มันสวยสุดนะ สีมันเย็นตา
เออสีนี้มันเย็นตาเนาะ
พี่เอาทางนั้นมาทางนี้เลยเด้อ
เอออันนี้เย็นตาดี
เพราะว่าจะเอาพรม
สีเนี้ยสวย
เต็มระบอเคลื่อนขึ้นไปให้มันได้ผู้ใดเขาวางตั้งแบบนั้น
เดินให้สูงสูง
เอา
โอ้ยเนาะ
อ้าว
มันสิไปได้จังไหน เอามันนอนแม่
มันนอนแบบนี้
เดี๋ยวเขายังบ่ได้มาหาเลย ดึงมาทางนี้เลยพี่เสือ ดึงมาไว้ทางนี้ ถุงมือก็ถุงมือข้างเดียว
ก็มันหายไปเนาะ
ใช้จะว่าจะซื้อมาใหญ่หรือว่าองค์ปู่ ไปบ่ได้
อันนี้ไม่เอานะปุ๊ มันเลอะเอาออกไปทิ้งเฉย
เอาออกได้คอยก็ไปบ่ได้พอได้เท่านี้ ค่อยขึ้นไปนี่ก็ยากพัดมอนก็ฮักเบิดนะ
เออทิ้งไว้โยนมาข้างล่างเลย
วางข้างล่างแหละ
เออเพราะว่าอันนี้มันเลอะ
เอาไว้อ้อยไฟอันนี้ค่ะ
ไม่ต้องหลับไป
อืม
เอามาวางฝั่งนี้
ที่แบบนี้ก็เลอะ
นี่เอาวางไว้ฝั่งนี้แหละ
สีส้มมาป่ะ สีชมพู
เดี๋ยวจะมาเอาพรมอยู่ยกออกจากพรมไปเลย พี่เขี่ยลงไปเลยก็ได้พรมอย่างเงี้ยก็ต้องมาเอา
หนัก
สองกำนั้นก็พอ เต็มรถแล้ว พอดูรู้ทางเป็นยังไง
ได้อยู่
โอเคเนาะ
แต่ตอนเอาพรมมันต้องห่าง
ตอนมาเอาพรม
เนี่ยวันที่จะเอาพรมมันต้องมีการห่าง
อืม
มันต้องเปิดตรงนี้ให้หมดถึงจะเอาพรมได้ มันจบได้ตรงนี้
บ่มาเลยบ่
ก็คนย้าย
หมุนละหมุนละ
เดี๋ยวก็ล้มตึงตรงนั้นแหละ
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
เขียว เขียวนี่นะ เออนั่น
เออนั่นแหละเรียงไว้ตรงนั้นหรอ คน
กองละสี
แอนเมื่อวันกลับกี่ทุ่ม
กองละสีสีสีมัน
ทุ่มครึ่ง
ทุ่มครึ่งแล้ว
มาถึงทุ่มครึ่ง
ข้างในนี่เขา
จะได้รู้ว่ามีอะไรเท่าไหร่ถ้าไม่พอก็จะได้
โรงครัวเขาปิดกันยัง
ไม่มีใครอยู่
เอามาเพิ่ม
มีแต่ไฟอยู่ มีแต่เปิดไฟอยู่ทุกวันเลย
ไม่ค่อยกับประดา
พอประมาณเกือบ3 ทุ่มเห็นรถเสือผ่านหน้าบ้าน
ค่อยกับประดานั่งกันมานานไม่เห็นมีใครมาเลยค่อยขึ้นก่อน
<coughs> เห็นรถเสือผ่านหน้าบ้านอยู่ตอนแรก
เอาไหน
รู้ว่าได้เสือมาแล้ว
กูที่เสือไปนะค่อยหลับแล้ว ได้ยินเสียงอยู่
มาไม่มีใคร
ว่าเด็กบอก
อันนี้สีชมพูเนาะอันนี้สีชมพู
ชมพู ชมพูกับส้ม
ค่อยหลับไม่รู้เรื่องใครมา
โอ้
พอดีช่วงเสือมาแล้วเราอาบน้ำเสร็จพอดี
สียังแจ๋วแจ๋วแจ๋วอยู่เลยนะคะ สี
อาบน้ำแล้วก็ ทาผิวทาอะไรก็ เห็นรถผ่านอาบเสือที่ไหน
ดาบอกว่าสงสัยเขาจะไปเจอกันที่สกลนครนะปัจจุบันหัวหน้า จริงไหมป้าดา ป้าดาบอกว่าสงสัยเขาจะไปเจอกันอยู่ที่สกลนคร
คิดว่าเด็กนะ
ตกลงสีโน่นนะสวยกว่าเขาเลยเนาะ
มิ้นท์อ่ะ
สีแดงสี
นี่น่ะคอยชอบสีนี้นี่
ปิดแล้วนะคะช่วยกันคนละไม้คนละมือ
คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านรับชมนะครับฝากช่องใหม่เสือพาไปด้วยครับผม
สำหรับคลิปนี้นะฝากช่องแอนแฟมิลี่
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดี